Together Podcast.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีจดจ่อกับปัจจุบัน แทนที่เราจะจดจ่อกับอดีตหรืออนาคต คุณสามารถเรียนรู้ที่จะจดจ่อกับปัจจุบัน ได้เหมือนที่เรียนรู้กับการจดจ่อกับการทำงานทีละอย่าง ถ้าทำได้คุณจะรู้สึกสงบ มีประสิทธิภาพ สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยม และมีสุขภาพจิตที่ดีอยู่เสมอ ถ้าคุณอยากเรียนรู้วิธีจดจ่อกับปัจจุบัน ทางเดียวก็คือการฝึกปฏิบัติ แรกๆ มันย่อมเป็นเรื่องยาก เพราะจิตใจของคุณอาจล่องลอยไปที่อื่น คุณอาจใช้เวลาทบทวนความคิดมากเกินไป หรือมัวแต่คิดว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดนั้นถูกหรือไม่ จนคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันอีกต่อไป นั่นเป็นเรื่องปกติ ใครๆก็เป็นกันทั้งนั้น อย่าตำหนิตัวเองเลย อย่าท้อถอย แค่ฝึกต่อไป ฝึกฝนในตอนเช้า ฝึกฝนระหว่างมื้อกลางวัน ฝึกฝนขณะวิ่งจ็อกกิ้ง หรือเดินออกกำลังกายในตอนเย็น ฝึกฝนขณะล้างจานหลังมื้อเย็น จงฝึกฝนทุกครั้งที่มีโอกาส รับประกันได้เลยว่าคุณจะทำได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน ต่อไปนี้คือวิธีที่ดีที่สุดเพื่อฝึกฝนกับการจดจ่อกับปัจจุบัน 1. เมื่อคุณกินอาหาร จงจดจ่อกับการกินเท่านั้น วิธีที่ดีที่สุดในการอยู่กับปัจจุบันก็คือการทำทีละอย่าง เมื่อคุณกำลังกิน อย่าอ่านหนังสือ รีดผ้า หรือคิดถึงสิ่งอื่นๆ จงจดจ่อกับการกินเท่านั้น ให้ความสนใจกับอาหารที่คุณกำลังเคี้ยว ค่อยๆรับรู้รสชาติและสัมผัสของมัน กินอย่างช้าๆ คุณควรใช้วิธีนี้กับทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณล้างจาน อาบน้ำ ขับรถ ทำงาน หรือเล่นสนุก อย่าทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ทำแค่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ โดยไม่ต้องสนใจสิ่งอื่น 2. จงตระหนักรู้ ขั้นตอนสำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือพยายามรู้ทันความคิดของตัวเองให้มากขึ้น แม้ว่าคุณจะนึกถึงอดีตและอนาคตก็ไม่เป็นไร แค่รู้ทันความคิดเหล่านั้นก็พอ เพราะการตระหนักรู้จะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง 3. นุ่มนวลเข้าไว้ ถ้าคุณนึกถึงอดีตหรืออนาคตก็อย่าติเตียนตัวเอง อย่าพยายามผลักไสความคิดเหล่านั้นออกจากหัว เพียงแค่ตระหนักถึงมัน แล้วค่อยๆปล่อยให้มันจางหายไป จากนั้นก็พาตัวเองกลับมายังปัจจุบัน 4. ออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นวิธีฝึกสมาธิ ผมตั้งหน้าตั้งตาวิ่ง จดจ่อกับทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจเข้าออก และทุกการเคลื่อนไหวของร่างกาย โดยไม่นึกถึงเรื่องอื่นใดนอกจากปัจจุบัน มันจึงเป็นการฝึกสมาธิที่ยอดเยี่ยมมาก 5. กิจวัตรประจำวัน คุณสามารถฝึกสมาธิได้กับทุกเรื่อง แม้แต่ตอนที่คุณล้างจานอยู่ก็ตาม เมื่อคุณเดิน จงจดจ่อกับการเดิน จงฝึกสมาธิกับทุกเรื่องที่คุณทำ 6. ใช้เครื่องเตือนความจำ คุณสามารถติดเครื่องเตือนความจำไว้บนตู้เย็น หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือบนผนัง คุณอาจใช้บริการอีเมลเพื่อช่วยเตือนความจำทุกวัน จะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณยังคงจดจ่อกับการฝึกอยู่กับปัจจุบัน 7. ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ไม่เป็นไรเลยถ้าเราจะผิดพลาด เพราะใครๆก็ผิดพลาดกันได้ สิ่งสำคัญก็คือการฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะเรียนรู้วิธีจดจ่อกับปัจจุบันได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายมันจะกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวคุณเอง การฝึกฝนคือการปูทางไปสู่ความสำเร็จ จงฉลองให้กับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆทุกครั้ง 8. มันฝึกฝนอยู่เสมอ เมื่อคุณเริ่มท้อแท้ ลองหายใจเข้าลึกๆ และให้ถามตัวเองว่า ฉันควรทำอะไรในตอนนี้ คำตอบก็คือ ฝึกฝนต่อไป และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ ทำน้อยให้ได้มาก ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้ในการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ